ถ้าบอสไล่พวกเราสองคนออก พวกเราจะเอาอะไรกิน
บอสเลือกเอานะคะ ว่าจะไล่พวกเราสองคนออก หรือว่าจะให้เราอยู่ต่อ
เงินเดือนก็ไม่พอใช้ โบนัสก็ได้น้อย เสียเวลา
เจ้านายครับ เจ้านายครับ ผมมีเรื่องอยากจะขอปรึกษาเจ้านายหน่อยได้ไหมครับ
มีเรื่องอะไรก็พูดมาสิ
เจ้านายครับ ชุดรปภของบริษัทมันแพงเกินไป ผมขอคืนบริษัทได้ไหมครับ แล้วผมไปซื้อมาใส่เอง
ชุดทำงานแพงไปงั้นเหรอ
ใช่ค่ะ ของพวกเราก็ด้วยค่ะ แพงกว่าราคาบนท้องตลาดไปตั้ง3-4เท่าเลยค่ะ
รู้อย่างนี้สั่งตัดข้างนอกยังคุ้มกว่าอีกอะ
เดี๋ยว ผมไม่เข้าใจสิ่งที่พวกคุณพูดเลย และต่อให้ชุดทำงานของพวกคุณเนี่ยจะแพงมากแค่ไหน เงินส่วนนี้บริษัทก็เป็นฝ่ายออกให้ทั้งหมดไม่ใช่หรอ
เจ้านายครับ เรื่องมันเป็นแบบนี้ครับ คือ วันนี้เงินเดือนออก ผู้จัดการหักเงินผมไป 8,000 แล้วบอกว่าเป็นค่าชุดรปภแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆของรปภครับ ผู้จัดการครับ เงินเดือนที่ออกมันไม่ครบนะครับ เดือนนี้ผมไม่ขาดไม่ลาไม่สายเลยสักวัน ทำไมผมได้แค่นี้ล่ะครับ
มันไม่ถูกต้องตรงไหน เสื้อรปภที่ใส่อยู่ แล้วก็อุปกรณ์วิทยุสื่อสารพวกนั้น ไม่ได้ใช้เงินซื้อมาหรือไง
ใช่ ของพวกนี้บริษัทไม่ใช่ได้มาฟรีๆนะ หากเงินพวกแกมันก็ถูกแล้วนี่
อ้าว ไหนตอนสมัครบอกว่าของพวกนี้บริษัทเป็นฝ่ายจัดซื้อให้ไม่ใช่เหรอครับ แล้วทำไมถึงมาหักเงินผมแบบนี้ล่ะครับ
ทำไมถึงหักเงินแกงั้นเหรอ เพราะพวกเราอะเป็นหัวหน้าแกไง
แค่เนี้ยฉันมีสิทธิ์หักหรือยัง ทำไม ไม่พอใจเหรอ
คุณนุ้ยคุณพาเมล่าครับทำแบบนี้มันแกล้งกันชัดๆอ่ะ แถมฉ้อโกงบริษัทอีกอ่ะ
ในเมื่อแกเนี่ยรู้เรื่องทั้งหมดแล้ว ฉันขอเตือนแกไว้เลยนะ อะไรที่ไม่ควรพูดก็ไม่ต้องพูด
อะไรที่ไม่ควรเสือกอ่ะก็อย่าเสือก ไม่อย่างนั้นแกโดนพวกเราเฉกหัวออกไปแน่
ผมจะไปฟ้องเจ้านาย
เชิญเลย เชิญตามสบายเลย แกคิดว่าพวกเรากลัวแกมากหรือไง ดูสิ เจ้านายจะเชื่อคำพูดใครมากกว่ากัน
ไปสิ จะไปฟ้องเจ้านายไม่ใช่เหรอ ไปสิ ยืนซื่อบื้ออยู่ได้ ไป
ไม่รู้ซะแล้วว่าใครเป็นใคร สั่งกาแฟต่อดีกว่า
พวกเธอก็โดนหักเหมือนกันใช่ไหม
อืม ของฉันนี่โดนไปตั้ง9,000เนี่ย
ของฉันก็โดน9,000เหมือนกัน รู้งี้ไปตัดชุดเองดีกว่า
ไอ้สองคนนี้ มันชักจะเกินไปแล้วไปพวกเราไปฟ้องเจ้านายกันเถอะ
เออ ฉันว่าอย่าเลยเถอะ เจ้านายคงไม่เอาเรื่องเล็กแค่นี้มาใส่ใจหรอก
ใช่ วันวันเจ้านายเขามีเรื่องให้ทำตั้งเยอะ เขาคงไม่มาสนใจเรื่องของพนักงานเล็กๆอย่างพวกเราหรอก
แต่ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้นะ ยังไงวันเนี้ยผมก็จะไม่ยอมให้พวกมันหักอีก วันนี้มันหักเราได้ วันข้างหน้ามันก็หักเราอีก ผมไปก่อนนะถ้าพวกคุณคิดได้แล้วตามผมมาแล้วกัน
เอาไงดีอะเตย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ช่วงนี้งานยิ่งหายากๆอยู่ ถ้าเราฟ้องแล้วเราโดนสองคนนั้นไล่ออกขึ้นมาจะทำยังไงอะ งานยิ่งหายากๆอยู่ด้วยนะ
แต่เงินเดือนที่เราโดนหักไป มันก็ครึ่งหนึ่งของเงินเดือนเราเลยนะ ไม่เอาอะ ฉันจะไปเรียกร้องความเป็นธรรมกับเจ้านาย ฉันไปก่อนนะ
เอาก็เอาวะ
ในบริษัทเรามีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ พวกคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวเรื่องเนี้ยผมจัดการเอง ผมจะให้ความเป็นธรรม แล้วก็ความถูกต้องให้กับพวกคุณทุกคนแน่ โอเคไหมครับ
ขอบคุณค่ะเจ้านาย
ขอบคุณครับ
ฮัลโหลคุณอัน เดี๋ยวคุณช่วยแจ้งคุณพาเมล่าแล้วก็คุณนุ้ยเนี่ย มาพบผมที่ร้านกาแฟของบริษัทด่วน
บอสคะ บอสเรียกพวกเราสองคนมาพบด่วน มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
คุณผู้จัดการนุ้ย ผมขอถามอะไรคุณหน่อยสิ เรื่องชุดพนักงานของพวกเขา หมายความว่าไง
ชุดพนักงานของพวกเขา ก็เป็นชุดใหม่เอี่ยมอ่องที่ดิฉันเพิ่งซื้อให้พวกเขาไงคะ
ชุดทำงานของพนักงาน บริษัทแจกฟรีให้กับพนักงานทุกคน แต่ทำไมพวกเขาต้องเสียเงินซื้อเองด้วย
บอสคะ บอสฟังพวกเราสองคนอธิบายก่อนนะคะ
พอแล้วก็เรื่องเงินเดือนอีก เราต้องจ่ายตามนโยบายใหม่ของบริษัทไม่ใช่หรอ แล้วทำไมเงินถึงมือพวกเขาน้อยจังเลย คุณตอบผมมาหน่อยสิคุณพาเมล่า
บอสคะ ฉันก็จ่ายเงินเดือนตามนโยบายใหม่ของบริษัทเลยนะคะ
ไม่ใช่นะคะเจ้านาย พวกเขาโกหกค่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ตบปากฉัน
เจ้านายคะ พวกเรามาทำงานไม่เคยขาด ไม่เคยลา ไม่เคยออกก่อนเวลา แต่ก็ยังโดนหักเงิน แถมตอนนี้ยังเอาชุดที่บริษัทแจกฟรีมาเก็บเงินพวกเราอีก
คุณพาเมล่า คุณนุ้ย ยังมีอะไรจะอธิบายอีกไหม
มีค่ะ ฉันเป็นถึงผู้จัดการ ได้เงินเดือนแค่120,000โบนัสก็แค่ล้านเดียว พวกเราอะจะพอกินอะไรล่ะคะ
ใช่ค่ะ เงินเดือนก็ไม่พอใช้ โบนัสก็ได้น้อย แถมพวกเราสองคนเนี่ยยังต้องสละเวลาอันมีค่าไปหาซื้อชุด ซื้ออุปกรณ์ทำงานให้พวกมันอีก หักเงินเดือนพวกมันไปแค่นี้ มันจะเป็นอะไรไปคะ
นี่พวกคุณสองคนไม่รู้จักสำนึกเลยใช่ไหม พวกคุณเป็นถึงผู้จัดการ พวกคุณรู้ไหม พวกคุณทำแบบนี้ ภาพลักษณ์ของบริษัทเสียหายมากแค่ไหน นี่พวกคุณไม่รู้เหรอ นโยบายของบริษัทคืออะไร แล้วพวกคุณไม่รู้เหรอ ว่าฉ้อโกงบริษัท แล้วก็เพื่อนร่วมงานเนี่ย ต้องได้รับผลยังไง ผมให้เวลาพวกคุณ3 วัน ภายใน3 วันเนี้ย รีบไปหาเงินแล้วมาจ่ายคืนพวกเขาให้หมด ได้ยินไหม
ค่ะ ทราบค่ะ
คุณล่ะคุณพาเมล่า
รับทราบค่ะ
เห็นแก่พนักงานเก่าอย่างพวกคุณ ผมจะไม่เอาเรื่องกฎหมายกับพวกคุณก็ได้ แต่หลังจากที่พวกคุณเอาเงินมาคืนพวกเขาให้หมดแล้ว พวกคุณสองคนก็ไม่ต้องมาเหยียบบริษัทผมอีก
บอสคะ เรื่องแค่นี้ทำไมบอสต้องไล่พวกเราสองคนออกด้วยคะ
ทำไมงั้นเหรอ ก็เพราะว่าสันดานต่ำๆของพวกคุณไง ไปได้ละ พวกคุณออกไปจากบริษัทของผมได้แล้ว
บอสคะ ถ้าบอสไล่พวกเราสองคนออก พวกเราจะเอาอะไรกิน แล้วพวกเราจะเอาเงินจากไหนมาคืนให้พวกมันล่ะคะ
ใช่ค่ะ บอสเลือกเอานะคะ ว่าจะไล่พวกเราสองคนออก หรือว่าจะให้เราอยู่ต่อ แต่ถ้าบอสไล่พวกเราสองคนออกเนี่ย พวกเราสองคนก็จะไม่คืนเงินให้กับพวกมัน แต่ถ้าพวกมันอยากได้เนี่ย ก็ให้พวกมันไปฟ้องเอาค่ะ ไปนุ้ย
สิวลา
ผมต้องขอโทษพวกคุณด้วยนะครับ เพราะผมเองที่ดูแลได้ไม่ทั่วถึง เลยปล่อยให้เรื่องพวกนี้สร้างความเสียหายให้กับพวกคุณ
ไม่เป็นไรค่ะเจ้านาย วันนี้พวกเราได้เห็นเจ้านายช่วยจัดการปัญหาให้กับพวกเรา พวกเราก็ดีใจมากแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ หนูคิดไม่ผิดจริงๆ ที่เลือกมาทำงานกับเจ้านายที่มีความเป็นธรรมอย่างเจ้านาย
ครับ แฟนเพจทุกคนครับ แฟนเพจทุกคนคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ ผมควรฟ้องนางร้ายสองคนนั้นให้ล่มจม หรือควรปล่อยให้พวกเขาไปดีครับ ทุกคนช่วยคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ ผมจะได้ตัดสินใจถูกว่าควรทำยังไงกับเรื่องนี้ สุดท้ายนี้ช่วยแชร์กันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
หนุย ฉันไม่น่าไปท้ามันอย่างนั้นเลยอะแกว่ามันจะฟ้องพวกเราไหมอะ
พวกขี้เหร่พวกนั้นมันไม่กล้าฟ้องพวกเราหรอก เพราะว่าแฟนเพจที่หน้าตาดีเนี่ยเขาไม่เข้าข้างพวกขี้เหร่พวกนั้นหรอก คนหน้าตาดีเขาก็ต้องเข้าข้างคนหน้าตาดีด้วยกันเอง จริงไหมคะแฟนเพจทุกคน ถ้างานเนี้ยพวกเราสองคนขอตัวไปใช้เงินที่โกงเขามาก่อนนะคะ ไปกันเถอะ อีตาบอด อีขยะสังคม ตาบอดแล้วยังจะเสือกออกจากบ้านอีก หลบไปเลยนะเดี๋ยวกูก็ชนแม่งเลยนี่
ขอโทษค่ะ
อีตาบอด อีขยะสังคม ตาบอดแล้วยังจะเสือกออกจากบ้านอีก หลบไปเลยนะเดี๋ยวกูก็ชนแม่งเลยนี่
ขอโทษค่ะหนูจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
มันนี่เลยนะชักช้าอยู่นั่นแหละมันนี่
พี่คะ พี่เอาน้ำมาสาดหนูทำไมคะ
ใครใช้ให้คนตาบอดอย่างแกเนี่ยมาเดินขวางหน้ารถฉันจนทำให้ฉันไปทำงานสายอ่ะ แกรู้ไหมฉันไปทำงานสายเนี่ยฉันโดนหักนาทีละ100เลยนะ ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเพราะแกคนเดียวเลย
หนูขอโทษนะคะที่เดินตัดหน้ารถพี่อ่ะหนูจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
เดี๋ยว แกจะรีบไปไหน แกเนี่ยต้องชดใช้ค่าเสียหายที่ฉันโดนหักเงินมาก่อน
อะไรนะคะ
ตอนนี้ฉันก็น่าจะสายประมาณ10 นาที แกก็ต้องจ่ายเงินมาให้ฉัน 1,000 บาท จ่ายมาสิ 1,000 บาทไง เร็วๆสิ
ค่ะค่ะ
ฉันจะบอกอะไรแกให้เอาบุญนะ คนตาบอดอย่างแกเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกทำไม ตาก็บอดอนาคตก็บอด อยู่ไปก็หนักแผ่นดิน ถ้าเป็นฉันนะฉันฆ่าตัวตุยไปนานละ
นุ้ย นี่คุณมาสายแล้วเหรอ
คุณตาลคะฉันขอโทษนะคะ คือระหว่างทางที่ฉันมาเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะฉันขอโทษนะคะที่ฉันมาสาย
ไม่ ผมไม่อยากฟังเหตุผลของคุณ เดือนนี้คุณมาสายบ่อยมากเลยนะ ไม่ใช่แค่เดือนนี้นะ หลายเดือนที่ผ่านมา คุณก็มาสายตลอดอะ ถ้าคุณยังมาสายอีกนะผมไล่คุณออกแน่ ไป รับลูกค้าได้ละ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เมนูค่ะ พี่ออนทางนี้ค่ะ คุณคะช่วยพาพี่สาวฉันมานั่งหน่อยค่ะ
ค่ะค่ะ เชิญทางนี้ค่ะ เชิญทางนี้เลยค่ะ ระวังนะคะ ค่อยๆนั่งนะคะ
ขอบคุณนะคะ
พี่ออนหนูขอโทษนะคะที่หนูไม่ได้ไปรับอ่ะ
พี่ก็ต้องขอโทษเตยเหมือนกันที่พี่มาสาย พอดีว่าพี่เดินไปตัดหน้ารถเขาน่ะ เขาก็เลยไม่พอใจเอาน้ำมาสาดใส่พี่ พี่เลยต้องกลับไปเปลี่ยนชุด แต่ดีนะที่บ้านเราอ่ะอยู่ใกล้ร้านอาหารนี้
อะไรกันอะ นี่ต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอคะ พี่ไม่เห็นพี่ไม่ผิดนี่ คนอะไรใจดำ อย่าให้ฉันรู้นะว่ามันเป็นใคร หนูเอาเรื่องมันแน่
เออ เอาเถอะนะเตย อย่าเอาเรื่องเขาเลยนะ พี่ผิดเองแหละที่พี่ไปตัดหน้ารถเขาอะ ทำให้เขามีผลกระทบต่องาน เห็นเขาบอกว่าถ้าเขาไปสายเนี่ยเขาต้องโดนปรับนาทีละ100เลยนะ ช่างมันเถอะเตย พี่ว่าเรามาสั่งอาหารกันดีกว่าเนาะ พี่หิวแล้วอะ
ค่ะ พี่คะ มีเมนูแนะนำไหมคะ
มีค่ะ มีค่ะ ทางร้านของเราเนี่ย มีไก่ทอดซอสน้ำปลา มีปลาอบสมุนไพรแล้วก็มีพะแนงหมูค่ะลูกค้า
ถ้างั้นเอาตามที่พี่แนะนำเลยค่ะ แล้วก็ขอบรอกโคลีกุ้งสดด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
พี่คะ มีน้ำเก๊กฮวยไหมคะ
มีค่ะ
งั้นหนูเอาน้ำเก๊กฮวยที่หนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ อาหารครบแล้วนะคะ ทานให้อร่อยนะคะ
พี่คะ ฉันขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ นี่ค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ เสียงพี่คุ้นๆมากเลยนะคะ ใช่พี่คนเมื่อเช้าหรือเปล่าคะ ตกลงพี่ทำงานที่นี่เหรอคะ
อ๋อ คนนี้เองเหรอ ที่ใจดำเอาน้ำสาดพี่สาวฉันอะ ที่แท้เป็นแกนี่เอง แกรีบไปเรียกเจ้าของร้านมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไปสิ
ค่ะ
เตยช่างมันเถอะเรื่องแค่นี้เอง
สวยละกู ไม่รอดแน่ๆเลยอะ โดนไล่ออกแน่เลยเรา
คุณนุ้ย
คุณตาลคะ ฉันขอโทษกับเรื่องนี้ด้วยนะคะ ฉันขอรับผิดชอบเรื่องนี้ด้วยการลาออกค่ะ
ขอโทษ แล้วนี่คุณจะลาออกทำไม ผมแค่จะบอกคุณว่าลูกค้าโต๊ะนั้นเขาชมคุณ ที่คุณบริการดีแล้วนี่คุณจะลาออกทำไม
อะไรนะคะ ลูกค้าชม ฉันว่าบริการดีเหรอคะ
ก็ใช่นะสิ รีบไปขอบคุณลูกค้าเขาสิ
ค่ะ คุณคะ ฉันขอโทษคุณเรื่องเมื่อเช้าด้วยนะคะ แล้วฉันก็ขอบคุณพวกคุณสองคนมากๆด้วยที่ไม่เอาเรื่องฉัน แถมยังชมว่าดิฉันบริการดีอีก ทั้งที่ฉันเอง ทั้งด่าคุณ ทั้งทำร้ายคุณ ตอนที่คุณบอกให้ฉันไปเรียกเจ้าของร้านมา ฉันก็คิดว่าพวกคุณจะ
พี่คิดว่ายังไงเหรอคะ คิดว่าฉันจะคอมเพลนพี่เหรอ ฉันไม่ทำแบบนั้นหรอกค่ะ
พี่ออยไม่น่าใจดีกับคนแบบนี้เลยอะ
เตย จำไว้นะ คนอื่นถ้าเขาทำไม่ดีกับเรา เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำไม่ดีกับเขา เขาจะเป็นยังไงก็ช่างเขา เราทำตัวเองให้ดีก็พอ คิดดีทำดี เดี๋ยวสิ่งดีๆเนี่ยก็จะตอบแทนเราเอง
ค่ะคุณแม่
ฉันขอโทษพวกคุณสองคนอีกครั้งนะคะ ฉันสัญญาค่ะ ฉันจะไม่ทำตัวแบบนั้นอีกแล้ว คุณคะ นี่ค่ะเงินของคุณ
เงินอะไรเหรอคะพี่ออน
ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ
คุณลูกค้าคะ ถ้าอย่างนั้นอาหารมื้อนี้คุณลูกค้าทานฟรีได้เลยนะคะ ถือว่าเป็นคำขอโทษจากฉัน ทานให้อร่อยนะคะ ฉันขอตัวก่อนนะคะ